ได้ก็เลยทำก็ทำ
ครับครับ ครับ พอไปต่างจังหวัด ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ แย่มาก เนี่ย นี่คนไหน แล้วถ้าอยู่ เป็นกำลังใจให้นะครับ ไปเจอ ยังไงบอก ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ เป็นปัญหาไป
คนวิ่งมาคนเดินก็ไม่รู้
ทำได้ไหมหรือว่าให้
รถก็ไม่รู้ก็เหยียบ
เขียนได้ใช่ไหม ฝากตังค์ไว้ด้วย ครับจะฝากสตางค์ไว้ด้วย ครับผม
ขอพมเข้าหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย คนจนด้วย ได้ครับนี่ทางผู้ช่วยเขตพญาไททั้งสองคน
วันนี้นะครับผมร่วมกับสำนักงานเขตพญาไทแล้วก็กระทรวงพมเนี่ย เราก็ลงตรวจเยี่ยมชุมชนซึ่งปกติเนี่ยเราก็ทำกันเป็นวงรอบอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นการตรวจเยี่ยมเอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเองหรือว่าผู้พิการติดเตียงหรือว่าคนที่เป็นกลุ่มโรคพิการต่างๆเนี่ยจุดประสงค์ก็คือว่าเราก็จะนำของของทางกรุงเทพมหานครรวมถึงของทางกระทรวงพมเพื่อลงเยี่ยมผู้สูงอายุอย่างที่ผมได้เรียนนะครับแล้วก็จะเป็นการที่จะคอยเก็บตกด้วยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยคนพิการที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ต่างๆในเรื่องของเบี้ยคนพิการหรือเบี้ยสูงอายุอะไรก็ตามเนี่ยก็จะเป็นการเก็บตกในส่วนนั้นไปด้วยก็ปกติเนี่ยจะทำกันเป็นประจำของแต่ละเขตอยู่แล้วทีนี้ผมเนี่ยในฐานะที่กำกับดูแลสำนักพัฒนาสังคมเนี่ยก็จะพยายามลงร่วมกับทางแต่ละเขตด้วยอย่างวันนี้ก็เช่นกันครับผม ต้องให้ทางเขตเนี่ยลงเชิงรุกมากขึ้นนะครับคือตอนนี้คนที่ลงทะเบียนคนพิการเนี่ยถึงแม้จะเยอะแล้วก็ตามเนี่ยแต่ผมว่าในตามชุมชนต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีคนพิการที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่าคนที่ยังตกหล่นยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่ได้รับสิทธิ์ของทางราชการอยู่เพราะนั้นเนี่ยทางเขตก็ต้องเร่งลงแล้วก็บางครั้งเนี่ยทางกระทรวงก็จะลงกับเราด้วยอันนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้อย่างน้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงสิทธิ์ที่พึงมีพึงได้นะครับทีนี้ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นของบริจาคที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ เอ่อถ้าเกิดเห็นรายการนี้หรือว่าปกติเขาทำกันอยู่แล้วเนี่ยก็จะบริจาคมาที่ทางสำนักพัฒนาสังคม อย่างเช่นพวกแพมเพิร์สหรือว่าข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งทางทางเขตหรือทางสำนักก็จะรวมเป็นชุดๆนะครับแล้วก็เดินแจกจ่ายอย่างในวันนี้ที่เห็นครับผมอย่างที่เรียนนะฮะว่าถ้าใครที่ดูรายการอยู่นะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องหรือคนในชุมชนโดยเฉพาะประธานในชุมชนหรือว่าเอ่ออสสเนี่ยถ้ามีผู้พิการเกิดขึ้นใหม่เนี่ยอยากให้ติดต่อทางด้านเขต ซึ่งเดี๋ยวทางเขตเนี่ยก็จะรับแล้วก็ค่อยดำเนินการต่อให้เพื่อให้คนพิการอย่างน้อยเนี่ยสิทธิพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะได้รับให้มันครบถ้วนก่อนครับผม